พอสิ้นผมหน้าหนาวมันก็ตายพอหน้าร้อนมันก็ขึ้นมาใหม่ เนี่ย
ส
ที่บ้านนี่
สะระแหน่เมืองนอกนะคะพี่น้องคะสะระแหน่อยู่หลังวัด
อันนี้ อันนี้สะระแหน่ไทย
คุณ คุณยายคุณยายเป็นผู้ปลูก
ถอนให้หมดเลยแล้วกัน
นี่คือ นี่นี่ก็ผักขม
นี่ก็ของ
นี่ผักขมเยอรมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ผักขมเยอรมันค่ะยาย ยายไม่นี่เก็บไปลวก ผักขมก็มี อันนี้คืออันนี้คือสวนสวนครัว
นี่ถ่ายนี่ไปยังใบกุ้ยช่ายเนี่ย
สวน สวนสวนครัวของวัดฮาโนฟาค่ะพี่น้องค่ะ
สาวเจ้าของร้านลานาดูสิ
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านลานนามาเก็บผักอยู่วัดค่
มาขโมยผัก
นี่เก็บด้วยหน่นใบกุ้ยช่าย
ะ ใบกุ้ยช่ายก็มีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ กุ้ยช่ายนี่ค่ะกุ้ยช่ายเมืองนอกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่ออกเพิ่นแม่ออกแม่ตนเพิ่นมาปลูกไว้ให้วัด ที่ฮาโนฟาอันนี้คือ สวนครัว
ใช่ไปผัด ผัดไทยก็อร่อยนะ
สวน ครัวของวัดฮาโนฟาค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิงมาเบิงมาเบิง ต้นอันนั้นต้นสเตอร์ต้นต้นอย่างก็ได้นี่
เอากรรมพันธุ์บ้านแม่
ต้นสะระแหน่ไอเพี้ยเชน
ไม่ เพียเฉน
ปีหนู
อันนี้ผักสะระแหน่ค่ะพี่น้องค่ะงามคักงามแน่คัก งามคักงามแน่ค่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่
งามคักงามแน่
อันนี้
ทำค่ะ
อันนี้ต้นอัน
อืม
เชอร์รี่ใช่ไหมตัวเองเนี่ย
เชอรี่เชอรี
อันนี้เชอร์รี่ค่ะพี่น้อง่ค่ะ
ยังไม่สุก
ไอ้ประหยัดประหยัดขนาดไอ้ไอ้นี่มัน
เชอร์รี่ยังบ่สุกค่ะเชอร์รี
ออก่มาที่บ้านเหมือนกันถอนทิ้งมัน
อยู่ข้างวัด อยู่หลังวัดฮาโนฟาค่ะ
หน้าหนาวมันก็เห็นไหมอยู่ในในกระติกนะ
เก็บไปเก็บไปลาบ
พอหน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาอีก
เก็บไปลาบเด้อ
อร่อยอร่อยมาเรียกเชอรี่กินได้ยังวะ
เนี่ยเชอร์รี่ลองกินดูดิ
มันก็ขมอยู่
ขอแน่เด้อ
เอามาเฮ็ดอีหยัง
ขอแน่เด้อผักสะระแหน่เด้อพอ
ก็เอามาตัดไป
ขอผักสะระแหน่ไป ไปลาบไปลาบไปก้อย เก็บแห้งแห้งเด็ดมันแห้งงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งสวยยิ่งเด็ดยิ่งงาม นี่สะระแหน่หอมหอมพี่น้องสะระแหน่บ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่คือสวนครัวของวัดฮาโนฟา
วัดธรรมวิหารค่ะ
ค่ะ วัดธรรมวิหารซื้อวัดธรรมวิหารเนี่ยอันนี้ต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่มันเป็นต้นยังสีจ้าเชอรี่บ้านนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่สุกมันเป็นสีเขียว มันยังเป็นสีเขียวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศหลังวัด ฮาโนฟา วัดธรรม พระวิหารของชาวฮาโนฟาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้หลังวัดเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือหลังวัด วัดวัดนี่มี อายุ เพิ่งได้ สิบแปดปี มือนี้ครบรอบสิบแปดปีของวัดฮานโนฟาค่ะแต่กี้ ตึกแห่งนี้บ้านแห่งนี้เป็นที่พักพิงของเจ้าชีวิต เมืองฮานโนฟาต่อมาก็มาเป็น ที่ ดับเพลิงสถานยังก็ หน่วยการดับเพลิงต่อมาก็มาเป็น กรมตำรวจต่อมาก็มาเป็นกรมตำรวจ ตอนนี้มาเป็นกลายเป็นวัด ฮาโนฟาวัดธรรมพระวิหารของฮาโนฟาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางนี้อยู่ทางหลังค่ะอันนี้คือทางหลัง อันนี้คือทางหลังของวัดค่ะเดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้า ให้ พี่น้องป้องปายได้ดูได้ชมค่ะ ไปไป ถือของให้ด้วยถือของให้ด้วย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมักวิดีโอ
ขึ้นหลายแถบบัดนี้
วิดีโอ
มันจะบ่ขาดตายบ่นี่
เอาใส่
ใส่จังไดของข่อยนั่น
อันนี้ รับเศษรับเศษสลอของเพิ่นนะคะเอาใส่รถเดี๋ยวไปตั้งใส่รถ
เอาอันนี้เจ้าใส่นี่
รับเศษสลอจากวัด เพิ่น
ปาดขึ้นหลายเถอะยาย
บาท เข้าบาทเพิ่น
ป้าข่อยได้หลายแท้นี่
ได้หลายกูมูชะดาได้หลายกูมู กลับบ้านบ๊ายบาย Bis next Mal Mach's gut. Bis next Mal กลับบ้านคนเด้อยายเด้อ อันนี้ อันนี้คือหลังวัดฮานโนฟาค่ะ ตอนนี้ตอนนี้สิย่างไปทางหน้า ปะกลับ
กลับได้แล้วบ๊ายบาย
บายบาย เดี๋ยวจะถ่ายเอ่อ ดอกไม้สวย ลงลง YouTube
พี่แต๋วเนี่ยพี่แต๋วกับแฟนก็ทำกัน
อ๋อแต้วกับแฟนทำเหรออุ้ยเขาปลูก อืม ดอกไม้นานาอ่านานาฮ้อนดอกไม้ของข้างวัดก็สิงามจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ หน้าวัด ฮานโนฟา อันนี้ข้างวัดฮานโนฟาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปทางหน้า สิย่างไปทางหน้าวัดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อสิได้สิเก็บภาพสวยๆงามๆให้ ชาวบ้านดู หมู่เพิ่นกำลังสิกลับบ้านค่ะ บ๊ายบาย <laughs> กลับบ้านกันแล้วค่ะ พี่น้องค่ะนี่ดอกไม้หน้าบ้านหน้าหน้าวัดหน้าวัด อันนี้คือหน้าวัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือหน้าวัด
หมาวัดหมด
วัดธรรมพระวิหารฮาโนเฟอร์ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปเข้าไป
ใหญ่ต้องอยู่ข้างนอก
เข้าไปเข้าไป
คนสวยมาถ่ายรูปให้แล้วนั่น
ถ่ายวิดีโอลง YouTube
อ่าฮะลง
ค่ะ
โอ้พี่น้อง
อันนี้
สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอันคุณคุณอันแม่ชี แม่ชีประจำวัดฮานโนฟาค่ะ
อันนี้วัดเจริญธรรม
วัดเจริญธรรมเหรอคะ
ค่ะ ชื่อบิเต้
นึกว่าอยู่ที่นี่อ๋อมามาฉลองวัด วันนี้มีคนน้อยหน่อยเอ่อเพราะว่า
โควิด
โคโรนามันโคโรนา
มาจากไหนคะ
อยู่ฮานโนฟาเลยล่ะค่ะ
จำหน้าไม่ได้เหรอเออระวัง
แม่ขาวเพิ่นก็หลายอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ ขอถ่ายวิดีโอลง YouTube หน่อยนะคะ
ไม่ไม่ไม่อยู่นะ
โฆษณาให้วัดของเรา <laughs> จ้านี่คือหน้าวัดค่ะพี่น้องค่ะ
โฆษณา
อยู่วัดฮานโนเฟอร์ค่ะ กำลังกำลังจะกลับบ้านกันค่ะ อยู่อยู่เมืองนอกมีแต่คนใจบุญสุนทานเด้อค่ะ เด้อบ่เคย ไม่เคยลืมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ไหนก็